น้ำสูบน้ำส่งลงบัดนี้การเกษตรแถวนี้ฟรีหมด โอ้ เวทตัวนี้มันสุดยอดเลยบัดนี้
ครับงามครับ
ฮะ
งามครับ
เอาของงามมันก็สู่ทิศเนี่ยทิศทิศตะวันตกทิศตะวันออกตรงนี้มันก็ไปเสียแม่นบ่ แม่มันคักได้บ่แม่
เลิกเลิกตัวไหนก่อนตัวนี้เลิกจังเม็ดเนี่ย ว่ามันสิบสิบกว่านี่เนาะ สิบกว่าเม็ด
นี่น้ำมันเป็นเม็ดหรือเม็ดนี่เม็ดเม็ด ครับ น้ำประมาณเท่าไหร่เนี่ย
สองเมตรกว่า
ผมว่าสองเมตรกว่าแล้ว
เนี่ย เฮ็ดได้จักมื้อแล้วนี่
โอ้ตัวนี้เฮ็ดโดนครับตัวนี้
มาแต่วันที่สิบแปดครับ เริ่มงานวันที่สิบเก้า
ตัวนี้เฮ็ดโดนครับ
มันจะซอยน้ำท่วมในเขตปริมณฑลแถวนี้
เริ่มเริ่มเฮ็ดเคลียร์พื้นที่วันที่สิบเก้า
เป็นไม้ไปได้บัดนี้แถวนี้จะบ่มีน้ำท่วม
พอพื้นที่แถวนี้มันเป็นหลุมมัดนะครับเอาดิน
บ่แม่นสา
ซึมบ่อไต่บาดาลเลย
วันที่หก มันผึ่งปิมๆครับ ผึ่งซึมมา เมื่อนี้มันขึ้น น่าจะห้าเมตรขึ้นแล้วครับนี่ ท่วมหัวลิบแล้วครับณวันนี้
โอ้ เขาเริ่มมาใส่กันอยู่ในนี้ ฝุ่นเหมือนบาดาลเลย
ลึกขนาดไหนครับปล่อยเลยครับ
สามเมตรห้าสิบครับ
สาม ครับที่โรงเรียนบ้านเขาขามครับ คณะผู้บริหาร คณะครู ยังร่วม พิสูจน์ความลึกของสนามที่โรงเรียนบ้านเก่าขามครับ สามเมตรห้าสิบครับ